สวัสดีครับ วันนี้เรานำเสนอนะครับ เมนูรปภนะครับ เมนูรปภจะง่ายๆนะครับ รปภของเราก็จะได้กิน นี่แหละครับ ผมจะนำเครื่องมาม่านะครับผงเอาผงมาม่ามา ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ต้มต้มเสร็จแล้วก็สับโครงไก่นะครับอันนี้ใส่ไปสองโครงนะครับ ใส่โครงไก่สุกแล้วนะครับ ต้มสุกแล้วผมก็เอาข้าวสาร เอาใส่ไปประมาณนักสองสามกำมือนะครับ นี่ก็จะได้เกือบเต็มหม้อเลยนะครับ เหมือนข้าวต้มไก่ครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่จัดให้ลูกน้องแล้ว นี่รปภชั้นดีเลย นี่ครับรรปภ นี่ครับรปภแดง นี่ครับ ผมใส่ให้พูนจานเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะหมดจานละรปภเขา น่าจะอร่อยหรือหรือหิวก็ไม่แน่ใจ <laughs> นี่แหละครับรปภ กินข้าวต้มโครงไก่แต่เช้าเลยนะครับวันนี้ นี่รปภโครง โครงไก่น่าจะเด็ดอร่อยอยู่นะครับ นี่ นี่รปภเขา เขามาเป็นรปภช่วงกลางคืนให้นะครับ ผมนอนที่กระท่อมเขาก็ มานอนเฝ้าผมทั้งคืนนะครับ ก็ เราก็ต้องมีรางวัลให้กันนิดๆหน่อยๆนะครับผม ต้องตอบแทนเขาหน่อย นี่นะครับ ช่วงนี้ก็ แปดโมงนะครับแปดโมงกว่าๆนู่นนะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินี่นะครับ รอบๆสวนเราตรงนู้นนี่เป็นทุ่งนานะครับ น่าจะได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับ ข้าวก็จะเขียวเลยนะครับผม นี่ครับเขียวชอุ่มเลยผมมองแล้วสบายตา นี่รอบๆไร่เรา นี่รปภ โอ้โหรปภ หิว <laughs> พูนจานเลยนะครับเนี่ยหมดแล้ว โอ้โห ง่ายๆนะครับ ผมซื้อโครงไก่มาแค่ สองสองโครงสองโครงประมาณยี่สิบบาทนี่ นี่เอามาสับนะครับเอามาสับต้ม โอ้ ต้มเตาถ่านด้วยนะครับ นี่คลาสสิกไหมครับนี่ต้มเตาถ่านด้วยไม่ได้ต้มเตาเตาแก๊สนะครับ นี่เตาแก๊สมีครับ แต่ไม่ได้ต้ม นี่เตาแก๊สมีแต่ต้มเตาถ่านนะครับ นี่ ต้องดูแลลูกน้องหน่อยนะครับ ลูกน้อง ลูกน้องรปภชั้นดีเนี่ยนอนเฝ้าทั้งคืนเลย ไม่หนีไปไหนเลยครับกลางคืน นี่แหละครับ เราต้องมีรางวัลให้เขา แดงเอ้ย เอาอีกเปล่าอ้าวนี่ เดี๋ยว เติมให้หน่อยเติมเข้าหน่อยโอ้โหหมดแล้วใส่จะอร่อยอ้าว นี่ นี่ครับนี่คอไก่นะกระดูกไก่อ้าว นี่ ให้ลูกน้องหน่อยอ้าว อืมเราต้องทำเราทำสะอาดนะครับ ไม่ได้ทำสกปรกนะเนี่ยทำแบบสะอาดเลยอะ คนยังกินได้เลย <laughs> ทำสะอาด เออ เดี๋ยวไปข้างบนก่อนเดี๋ยว โดนตะกุย เดี๋ยวเย็นๆไม่มีให้กิน ดูแลเขาหน่อย จะรกๆหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ สงสัยจะเริ่มอิ่มแล้วครับ เริ่ม เริ่มกินช้าแล้ว <laughs> โอ้แดง เออ อันนี้ สิ่งบันเทิงนะบันเทิง เริงใจ นี่นะครับ เราก็แบบรกๆแล้วก็สไตล์ชิวๆโอ้โหยังไม่ได้เปิดประตูเลยนะครับ ตื่นสายวันนี้ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ